10 เมษายน 53
ไม่สนใจฟังเสียง
ตอนนั้นผมน่าจะอยู
ยัง่คงเดินหน้าต่อ
ม.ปลาย
ทั้งที่
นะครับสารภาพตรงๆไม่ได้ร่วม
เล็งเห็นอยู่แล้ว
นะครับไม่ได้ไปร่วม
ว่าถ้า
แต่ว่าเอาใจช่วยอยู่ที่บ้าน
กำลังทหาร
นะครับ
อาวุธเข้ามาใน
แล้วก็ รู้สึกเสียใจ
ตอนกลางคืนจะเกิดอะไร
นะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับพี่น้องคนเสื้อแดง
และ การดำเนิน
ก็พูดกันอย่างนี้ว่า
ก็สามารถเป็นเหตุการณ์ที่
ผมอาจจะไม่เคยร่วมนะครับในเวทีของคนเสื้อแดงผมอาจจะไม่เคยร่วมชุมนุมกับคนเสื้อแดง
พิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจน ว่ารัฐบาลและผู้มีอำนาจในขณะนั้น
อย่างน้อย ในช่วงเวลาที่อาจจะต้องบอกว่าเป็นคนเสื้อแดงนำเป็นหลักเนาะ
ได้กระทำ คือทำให้เกิดการสังหารประชาชนเสียชีวิตและบาด
ผมเองเนี่ยนะครับอาจจะออกมาเคลื่อนไหวนะครับในช่วงรัฐประหารครั้งที่ผ่านมาเป็นหลักนะครับ
ปัญหาต่อมามีว่า
แต่ต้องบอกว่าในช่วงของการต่อสู้ของผมเนี่ย
แล้วทำไม จึงไม่สามารถเอาใครมา
มีพี่น้องคนเสื้อแดงจำนวนมาก
เอาผู้กระทำผิดที่สั่งการฆ่าประชาชนมาลง
ที่ออกมาร่วมสู้ด้วยกัน นะครับ หลายคนนะครับเอาประสบการณ์ที่มี
โทษได้ ในเหตุการณ์ในวันที่ 10 เมษายนและตั้งแต่
ผ่าน หากระสุนที่เคยพบเจอนะครับผ่านการชุมนุมหลายครั้ง
ก่อนหน้านั้นไปจนถึงเดือนพฤษภาคม
นะครับให้ทั้งความรู้ให้ทั้งคำแนะนำ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นประโยชน์นะครับต่อการเคลื่อนไหวของผมต่อการต่อสู้ที่ผมและก็เพื่อนๆและก็พี่น้องเสื้อแดงได้ร่วมผ่านกันมา
มีการไปฟ้องต่อศาล ศาล ส่งไปเป็นทอดๆไปจนถึงศาล ฎีกา
ดังนั้นเนี่ยนะครับเรื่องเล่าต่างๆเรื่องราวต่างๆของพี่น้องคนเสื้อแดง
ในคดีอาญานะ แต่วินิจฉัยว่าตามระบบ
ประสบการณ์ที่พี่น้องคนเสื้อแดงเจอนะครับผมยังจำมันได้
กฎหมายของประเทศนี้
และผมก็รับรู้ความเจ็บปวดไปด้วยกัน
เมื่อผู้ต้องหาหรือจำเลย
นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องเสื้อแดงทุกคนนะครับที่ร่วมต่อสู้
เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นรองนายกรัฐมนตรี
นะครับกับนักศึกษา รังสิมันต์ โรมในเวลานั้นนักศึกษาอีกหลายคนที่ร่วมต่อสู้ในวันนั้นนะครับ
ศาลไม่รับคำร้อง ของอัยการ
แล้วก็หลังจากนั้นพี่น้องคนเสื้อแดงก็ยังต่อสู้ต่อไปกับเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่
ก็เป็นเรื่องที่ดำเนินการโดยปปช. เรื่องนี้ก็ยุติที่ศาลไปแบบนี้
นะครับที่ออกมาต่อสู้ในช่วงเวลาที่ผ่านมา
พอหันมาที่ปปช.
แน่นอนหน้าที่ของพวกเรานะครับในหลังจากนี้
ปปช.
ผมก็ยืนยันว่าเราต้องทวงคืนความเป็นธรรมให้กับคนเสื้อแดง
วินิจฉัย
เหตุการณ์
ตัดสินว่า
ในวันที่ 10 เมษายน 53 นะครับก็จะต้องหาความเป็นธรรมให้ได้ให้กับพี่น้องเสื้อแดงทุกคนที่ผ่านการสูญเสียนะครับและผมคิดว่า
เป็นที่ยุติ ให้ดำเนินคดี ผู้ต้องหา แม้แต่ราย ถามว่าปปช.นี้มาจากไหน
กระบวนการอย่าง ICC นะครับเป็นกระบวนการสำคัญ
ปปช.นี้
ที่ใครก็ตามที่เป็นรัฐบาลจะต้องลงนามให้ได้
เป็นปปช. ที่มีการแต่งตั้ง
เพราะถ้าไม่ลงนามนะครับผมไม่เชื่อว่าการที่จะคลี่คลายความยุติธรรมนะครับ
ในยุคที่คสช. อำนาจ การแต่งตั้งปปช.
มันจะเกิดขึ้น
จึงเป็นการแต่งตั้งที่
ยิ่งในเวลานี้ระบบกฎหมายภายในของเรานะครับ
เกิดจากการแทรกแซง
มันมีในเรื่องของอายุความ
ของคสช.
ที่มันก็ผ่านไปนานแล้วนะครับมันเหลือแค่7 ปีก็จะครบอายุความแล้ว
และรัฐบาลคสช. ประธานปปช.
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมค่อนข้างกังวลใจ
ที่ตั้งกันขึ้นมาคนแรกนั้นน่ะในช่วงนั้น
นะครับว่าเราจะสามารถสร้างความยุติธรรม
ก็คือคนสนิทหน้าห้องของรองหัวหน้าคสช.
คืนให้กับพี่น้องชาวเสื้อแดงได้หรือไม่ แต่แน่นอนสำหรับพรรคก้าวไกลเรามีนโยบายอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้น ความยุติธรรมมันจึงไม่เกิด
ว่าจะต้องลงนามในเรื่องของ ICC
ความยุติธรรมที่ไม่เกิดขึ้นนี้
เรามีนโยบายอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการนิรโทษกรรมให้กับพี่น้องเสื้อแดงนะครับที่อาจจะยังอยู่ในกระบวนการของการถูกดำเนินคดี
มันไม่ใช่เพียงระบบยุติธรรมที่ล้มเหลวเท่านั้น แต่มันเป็นการ ล้มเหลวของระบบยุติธรรม
เรามีนโยบายอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการแก้ไขมาตรา
ที่เกิดจากการแทรกแซงครอบงำ
112 ในการที่จะจัดการกับมาตรา
ของ คณะรัฐประหาร
116ดังนั้นเนี่ยผมก็หวังว่านโยบายเหล่านี้ถ้าเรามีโอกาสได้ทำ
เรื่องทั้งหมดนี้ จึงเป็นเรื่อง
จะเป็นประโยชน์นะครับที่จะคืนความยุติธรรม
การต่อสู้ของประชาชน
และที่สำคัญก็คือทำให้คน
การใช้สิทธิเสรีภาพของประชาชนแต่กลับมาถูกรัฐ
ที่สั่งฆ่าประชาชนต้องกลับมาชดใช้กับสิ่งที่พวกเขาได้ทำเอาไว้กับคนเสื้อแดง
ที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเข้ากลับ
นะครับ